ครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับผมพระโบราณของเก่าสะสมครับ มาในรอบเย็นนะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อผมช่องทางนี้ได้เลยนะครับ 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับธนาคารออมสินครับผม หมายเลขบัญชีตามนี้เลยนะครับ รอบเย็นมาผมจะไลฟ์ไวนิดนึงนะครับ ก็รายการแรกมารับชมเลยครับ ตอนนี้ก็ แก๊งไอติมนะครับก็อยู่ที่บ้านผมนะครับ3 คนเลยนะครับ ไม่ไปไหนครับ <laughs> เขาเรียกว่าแก๊งไอติมนะครับ ชอบกินไอติมนะครับ แล้วเลอะบ้านด้วยนะแม่ กินข้าวนี่เขาเรียกว่าหว่านนานะครับ ไม่ใช่กินข้าวนะธรรมดานะครับ หว่านนาด้วยนะครับ รายการที่1ครับก็ ผมขอที่300 บาทครับพี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อโสธรครับ FC ท่านใดชอบพระ อยู่ในกรอบแบบนี้ก็ปิดได้เลยครับพี่ เป็นรายการที่1นะครับ ก็พระแท้แน่นอนครับ แบบนี้ครับหลวงพ่อโสธรปี 2500 นะครับ ใครได้ไปโชคดีเลยนะพี่องค์นี้สวยมากครับสองหน้านะครับ เป็นรายการที่1ครับต่อไปเป็น รายการที่2นะมาเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการนี้เป็นปี 15นะครับ ก็เลี่ยมเดิมๆเก่าๆครับ แบบนี้เลยนะครับ รายการนี้ขอที่300 บาทครับเป็น รายการที่2นะครับ บอกเลยว่าเป็นพระแท้แน่นอนครับดูง่ายครับ พระมีอายุก็จะมีประหลอดขึ้นด้านในอย่างนี้นะครับก็ พยายามส่องให้ดูนะว่ามีแสงวับๆด้านในนะครับ แล้วกรอบเนี่ยต้องถามว่าเลี่ยมเมื่อไหร่ก่อนนะครับ นี่ครับก็เป็น รายการที่2นะครับ300 บาทครับรายการต่อไปเป็นรายการที่3ครับมาเป็นเหรียญครับพี่ นี่คือเหรียญ วัดสิริอะไรเนี่ย วัดสิริบรรพตนะครับนี่หลวงปู่นาคนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เป็น หลวงปู่นาค ปี 15นะครับเหรียญนี้ที่ระลึกผูกผ้าสีมาครับ200 บาทครับพี่ ดูนะครับ พระครูประสานนะครับ นี่นะครับ เป็นพระพื้นที่นะครับดังพื้นที่เลยครับ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่ พี่ดูครับนี่คือ ปืนแตกครับพี่ผมบอกเลยว่าเซียนใหญ่ๆเนี่ยเขาเล่นกันหลายตังค์นะครับปืนแตกเนี่ยมีการเช่าหากันเนี่ยล่าสุดผมดูนะครับเขาเซียนเขาเช่าเขาลงนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ก็4 องค์ 6,000 นะเขาเช่ากันนะครับผมก็ยังงงว่าของผมมีเยอะเลยครับ ก็ รายการนี้300 บาทครับพี่เป็นปืนแตกนะครับ ปืนแตกเสียงกลมพระแท้ดูง่ายอยู่แล้วครับ นี่คือพระปืนแตกครับพี่ดูสภาพครับ เขาเรียกว่า สภาพเลี่ยมเดิมสภาพใช้ครับ รายการนี้ถ้าอยู่กับมือใหญ่ๆเนี่ยหลายตังค์เลยนะครับก็ผมเห็นลงโชว์กันเยอะนะครับ เป็นรายการที่4ครับต่อไปเป็น รายการที่5นะครับของผมจะเน้นเป็นเฉพาะพระเก่าครับเก๊แท้ไม่สำคัญพี่เพราะว่าผมดูเก่าอย่างเดียวครับ ใครดูแท้พี่ปิดเลยครับใครดูเก๊ก็ไว้ผมครับ ทุกคนที่ปิดพระผมเนี่ยเขาดูดีหมดนะครับผมบอกเลยครับถ้าดูไม่ดีเนี่ยเขาไม่ปิดแน่นอนครับ รายการนี้เป็นนางพญาครับคาบกุยังอยู่ครับพี่แล้วก็ เขาเรียกว่าลงรักลงชาติโบราณเดิมครับ เนื้อเก่าเลยนะครับรายการนี้สภาพนี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะพี่เนาะ300 บาทครับเป็นเนื้อดินนะครับ ราคาแค่นี้เองครับพี่ เป็นรายการที่5ครับต่อไปเป็นรายการที่6ครับ พี่ดูครับมาอีกแล้วครับปืนแตกเสียนกลมครับแม่อยู่ในกรอบนะครับ พระเมื่อสักครู่นี้ก็อยู่ในกรอบนะแต่ผมเห็นกรอบว่ากรอบพังแล้วผมก็เลยไม่ได้แกะนะพี่ นี่ก็ในกรอบเดิมๆเขาเลยนะครับ แข็งมากนะครับ ไม่ออกเลยนะพี่ แกงไอติมทะเลาะกันนะครับตอนนี้ครับแย่งไอติมกันครับ โอ้โหกรอบสแตนเลส โอ้โหเขาน่าจะหยอดกาวมาพี่ไม่ออกครับนี่คือเลี่ยมเดิมโบราณพี่ ผมให้ดูนะปืนแตกนะองค์นี้สวยมากครับ องค์นี้สวยมากนะครับก็ รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่ ใครชอบปิดได้เลยพี่ พระแบบนี้เป็นพระแท้แน่นอนครับแล้วก็เดิมกรอบเดิมๆครับพี่ ดูครับ กรอบเดิมเก็บเดิมโบราณครับ มีร่องรอยการใช้ด้วยนะครับหยอดกาวด้วยครับแม่ กลัวหลุดจัดนะครับ เป็น รายการที่6นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับมาพี่ดูครับสมเด็จองค์นี้สวยมากครับเป็นหลุดมาบ้านคุณตาครับ ดูครับ เดี๋ยวบ้านพ่อบุญธรรมผมเนี่ยผมว่าจะไปขอเครื่องเงินแกทั้งหมดเลยไม่รู้แกจะให้หรือเปล่านะครับ เหมาเลยครับ เครื่องเงินเนาะ พ่อผมมีเครื่องเงินเนี่ย เครื่องทองเหลืองเนี่ยกองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยนะครับ แล้วก็แกคนเก็บเนาะเก็บมัดใส่ถุงยังดีล้างสะอาดครับ รายการนี้เป็นหลุดมานะผมขอที่700 บาทครับ FC ท่านใดชอบพี่ปิดได้เลยครับเป็นรายการที่7ครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ดูเนื้อครับหนอนด้นปูไต่เพียบครับ เนื้อเก่ามวลสารดีครับ พระเก็บแบบนี้เลยพี่ ไม่ดีจริงเขาไม่เลี่ยมนะเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มครับก็ ของดีของเก่าเนาะพี่เนาะใครชอบพี่ปิดได้เลยครับ พิมพ์เป๊ะอยู่แล้วครับพี่ แบบนี้เลยนะครับเป็น รายการที่7นะครับต่อไปเป็นรายการที่8ครับดูเลี่ยมแบบโบราณครับนี่คือหลวงพ่อโต กุบางกระทิงนะครับก็เลี่ยมโบราณ เดิมๆครับหลวงพ่อโตก็โตสมชื่อนะครับพี่ดูนะครับ ไม่เล็กแน่นอนนะหัวโตเลยนะครับ คาบกุยังอยู่ครับพี่ แก๊งไอติมเนี่ยผมบอกก่อนว่าเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวอยู่ๆก็หัวเราะนะครับเดี๋ยวอยู่ๆก็ร้องไห้นะครับแม่ เด็กน้อยนะแม่ อีกคนหนึ่งขวบครึ่งครับอีกคนหนึ่งก็3 ขวบเต็มอีกคนหนึ่ง7 ขวบครับ เล่นกันครับแก๊งไอติมผมนะครับ เดี๋ยว ตัวใหญ่ตีตัวเล็กเดี๋ยวตัวเล็กตีตัวใหญ่ผัดกันครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทพี่โอ้โหพี่เลี่ยมสวยมากธงชาตินะครับ <laughs> เลี่ยมอย่างนี้นี่ไป เดินแถวเขมรไม่ได้ครับ เดี๋ยวมีเรื่อง เลี่ยมลายธงชาติเลยนะแม่ ดู พี่ดูหลวงพ่อเงินองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาครับดูให้ดีครับเนื้อจัดเก่ามากครับพี่ พระเนี่ยบอกเลยว่าเป็นของเก่าเลยครับแล้วของดีด้วยครับ พิมพ์เป๊ะครับพี่แล้วก็เนื้อเก่าแบบนี้ครับ ใครชอบพี่ปิดได้เลยครับรายการนี้ผมขอที่500 บาทครับ เนื้อสวยมากนะพี่ดูครับดูพิมพ์เอาให้ชอบก่อนครับ ใครชอบเนื้อ ทองดอกบัวแบบนี้แล้วก็มีคราบน้ำหมากเต็มองค์ครับแบบนี้เขาเรียกว่าคราบน้ำหมากเนาะแหลบน้ำตาลครับ เป็นรายการที่9ครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่10ครับพี่ดูพงสุพรรณตรงนี้ครับ แหม่ เหนือจัดพิมพ์เป๊ะครับคราบกุยังอยู่ลาขึ้นทั้งองค์ แบบนี้ไม่เก่ายังไงจะเก่าครับพี่ดูครับรายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับ ใครชอบผงสุพรรณพี่ปิดได้เลยครับแล้วก็ เรียนแบบนี้ว่าผงสุพรรณเนี่ยเป็นอยู่ในชุดเบญจภาคีเนาะพี่เนาะฉะนั้นพระเนี่ย ถ้าพี่ดูแล้วเก่าเข้าชุดกันได้นะครับสีสันไปกันได้ ดูแล้วเนื้อเก่าจริง ดูแล้วชอบครับก็ พี่ปิดได้เลยครับราคานี้ผมบอกเลยว่าเบาที่สุดครับพี่ แบบนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าอยากได้แบบนี้ไปหาที่อื่นก็ไม่มีนะพี่ก็มีที่ผมนะครับ ดูนะครับ นี่คือพระผิวหิ้งเดิมครับพี่ ผงสุพรรณครับเป็น รายการที่10ครับต่อไปเป็นรายการที่11นะครับ11นี่เป็นหลวงพ่อแช่มครับพี่ดูนะครับ นี่คือหลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับแล้วก็เป็นพระเกจิดังของภูเก็ตเขานะครับก็ รายการนี้เลี่ยมเดิมจากวัดครับน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะพี่ แล้วใครมีข้อมูลแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับพี่ รายการนี้ผมขอที่200 บาทครับพี่ เหรียญเนื้อผงครับน่าจะเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับเหรียญแบบนี้เลยครับ เป็นรายการที่11ครับต่อไปเป็นรายการที่12ครับมาเป็นพี่ดูครับ นี่คือ เหรียญหลวงพ่อเหรียญแจยิดนะครับหลวงปู่รอดวังน้ำวนนะครับ เอาอีกแล้วนะครับร้องผัดกันนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยครับแม่วุ่นวายดีแท้ หัวจะปวดครับมาครับ <laughs> เดี๋ยวหัวล้างข้างแตกบ้างไปโรงพยาบาลบ้างบางคนก็ไม่สบายครับแม่ เป็นมือเท้าปากเป็นพร้อมกันหมดครับ3คนครับแม่ อยู่บ้านทีเดียวเลยนะครับ3คนครับ รายการนี้ขอที่700 บาทนะพี่เป็นปู่รอดวังน้ำมนต์เนื้อจัดเก่าครับ เป็น รายการที่12นะครับต่อไป13ครับพี่13เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ย จังหวัดเลยนานๆจะเจอครับพี่เหรียญจังหวัดเลยเนี่ยถือว่าเป็น เหรียญที่หายากเหมือนกันนะผมตั้งแต่ไลฟ์พระมาเนี่ยเหรียญนี้อาจจะเป็นเหรียญแรกเลยนะพี่จังหวัดเลยนะพี่เนาะ ดูนะครับ ปี18ครับรุ่นแรกของวัดนะครับแม่ เขียนดีซะด้วยครับรุ่นแรกของวัดพระเทพนะครับ พระเทพวระอะไรนะวราลังการนะ วัญญาอะไรวัญญาพระเถระ วยาพระเถระ วัดศรีอะไรนะ วัดศรีสุธารามเอ้ยสุทาวาส <laughs> ผมเป็นคนอ่านหนังสือไม่ค่อยออกนะครับแม่ เดี๋ยวผิดเดี๋ยวถูกครับอ่าน บางทีอ่านชื่อเนี่ยอ่านกลับกันซะครับแม่ สิริพรนี่กลายเป็นอะไรพรสิรินะ <laughs> ตาผมไม่ดีพี่บอกตรงนะตาผมไม่ดีตั้งแต่เด็กแล้วผม รายการนี้200 บาทครับ คือตาผมเนี่ย จริงๆผมต้องใส่แว่นตั้งแต่ตอนอยู่ป.1 ป.2 นะครับแต่ผมฝืนไม่ใส่มาครับก็ปัจจุบันก็ยังไม่ได้ใส่ คือเป็นคนยังไง แว่นเนี่ยปัจจุบันที่ผมซื้อเนี่ยประมาณสัก20 กว่าอันนะตอนนี้เหลือถึง3 อันป่ะหนู ถึงป่ะ <laughs> หายเรื่อยเดี๋ยวแตกบ้างเดี๋ยวหายบ้างนะแม่ไม่รู้ไปไหนครับ เหมือนเมื่อก่อนครับผมเคยสูบบุหรี่เนาะพี่เนาะรายการที่200 บาทครับ สูบบุหรี่เนี่ยเมื่อก่อนนะผมสูบเนี่ย ไฟแช็กเนี่ยหายเรื่อยหาสูบไม่มีบางทีจุดตกแก๊สมั่งครับแม่ เป็นอย่างนี้ครับแต่พอ บทจะเจอที่เจอเป็นกระถางเลยพี่ <laughs> เจออยู่เป็นกระถางเลยนะแบบอยู่ในที่เดียวกันนะแล้วก็ เก็บใส่เป็นกระถางเลย กระถางน้ำแข็งนะพี่เต็มเลย รายการนี้ขอที่500 บาทครับเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อจัดครับพี่ ใครมาทันปิดได้เลยครับ เป็นแบบนี้จริงๆคนสูบบุหรี่รู้อยู่แล้วครับแต่ ความรับผิดชอบสูงด้วยนะบางคนนี่ละเอียดนะสูบบุหรี่นะ <laughs> ผมนี่ไม่มีอะตอนเมื่อก่อนผมสูบนะแกะซองนี่ผมแกะฉีกทั้งซองครับเขาจะแกะทีละตัวกันนะผมไม่มีอะ ผมแกะแหกซองเลยครับใจร้อนพี่ <laughs> รายการนี้500 บาทครับเป็นรายการที่16ครับ จอบหลวงพ่อเงินครับ ฟังผมพูดไปเรื่อยๆพี่บางทีก็ตลกบ้างอะไรบ้างบางทีก็ถ้ามันผิดพลาดขออภัยนะพี่แบบ ไปพูดแบบไม่ดีไม่เพราะอะไรเงี้ยก็มันมีบ้างกับบางครั้งนะพี่เนาะ โชว์จะทีดีจดหนผมเนี่ย กับตัวเลยนะครับดีก็ดีใจหายร้ายร้ายเหลือเกินครับ คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยถึงขั้นเอาไม่อยู่นะครับสมัยก่อนนี่ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยออกทะเลเลยครับ รายการนี้300 บาทครับเป็นพระปิดตาเป็นรายการที่17ครับ ของอะไรต้องให้ลองเองนะพี่เนาะก็ เราอยากรู้อะไรก็ต้องลองเอาเอง ผมนี่มีชีวิตรอดมาได้ทุกวันนี้บอกเลยว่าแหม จริงๆไม่น่ารอดครับดูแล้ว สมัยก่อนผมมีเรื่องบ่อยนะพี่ตอนเป็นนักเรียนเนาะแปลกเหมือนกันครับ ด้วยความตรงของผมเนาะบางทีพูดอะไรตรงไปเนาะมีเรื่องบ่อย รายการนี้ขอที่200 บาทครับ เป็น ปี05นะครับน่าจะเป็นร.6เนาะ รายการต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทิมครับพี่ดูเหรียญนี้ให้ดีนะเดี๋ยวผมจะอธิบายอะไรให้ฟังครับ อันนี้เป็นความคิดของผมนะเด็กน้อยครับ เด็กเพิ่งฝึกเล่นพระผมไม่เป็นครับบอกตรงครับนี่คือหลวงปู่ทิมพี่ดูนะครับ หลวงปู่ทิมละหารไร่ครับ แล้วก็หลวงปู่ทิมเนี่ยผมบอกเลยว่าพระชุดแบบนี้นะ มีเก๊เป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะหลวงปู่ทิมเนี่ยเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะก็เห็นเขาพูดแบบนี้ครับเวลาบางคนจะปิดผม พี่ดูครับใบหน้าใบตาชัดครับ ผมบอกเลยพระองค์นี้ถ้าไม่ต่อโค้ดเนี่ยอาจจะขายได้แพงนะ <laughs> แพงในที่นี้ก็อาจจะ500-600ครับ สำหรับผมแล้วผมถือว่าผมแพงแล้วนะพี่ ดูครับ คนต่อโค้ดในตอก3 ครั้งเลยครับแสดงว่าโค้ดเนี่ยพังหรือเปล่า เนี่ยครับจริงๆก็ต้องต่อโค้ดเดียวถูกไหมพี่นี่ตอก3 ครั้งแสดงว่าตอกแล้วไม่ชัดตอกแล้วไม่ชัด จริงๆพระคมชัดนะพี่พี่ดูตัวหนังสือ พี่ดูนะครับดูริ้วจีวร เขามีมิตินะครับดูครับดูจีวรมีมิติเลยครับแต่โค้ดเนี่ยมนไปเลยพี่ดูนะครับแม่ จริงๆแล้ว นะพี่ดูพระจริงๆมีมิตินะครับ ผมให้ซูมให้ดูนะ ดูใบหู นะมีมิติครับพี่ พระแบบนี้ควรแท้นะพี่แต่แหมต่อโค้ดแบบนี้ก็ผมก็ไม่รู้จะ <laughs> ไปเปิดยังไงนะพี่เนาะก็เอ้า ใครชอบ200 บาทแล้วกันเนาะพี่เนาะปูทิม ผมพูดตรงนะพี่ ใครชอบปิดได้เลยราคานี้เบามากไม่มีการดึงครับแล้วมาด้วยกันพี่ดูครับ <laughs> มายังไงล็อกเก็ตนะครับสี่เหลี่ยม อาจจะเป็นรุ่นใหม่ก็ได้นะพี่นะก็ ใครชอบปิดได้ใครไม่ชอบก็ดูองค์อื่นนะพี่เนาะมีเรื่อยๆครับพระเนี่ยจะให้แท้ไปสักองค์เนี่ยเป็นไปไม่ได้บางคนบอกแท้บางคนบอกไม่ดีครับ พระองค์เดียวกันนะพี่เล่นกัน เซียนบ้านผมเนี่ยเซียนใหญ่ๆเนี่ยเล่นหลวงพ่อเงินกันเนี่ยขายกันองค์เป็นล้านๆนะพี่นะก็มีการคืนตังค์ครับ <laughs> มีคืนตังค์กันด้วยก็มีนะครับ ใช้คำว่าเซียนใหญ่ที่บ้านผมนะ ก็ เขาขอคืนพระนะครับเอาพระคืนแล้วขอเงินคืนนะครับ มีแบบนี้ก็มี ที่บ้านผมนะ เขาปล่อยกันได้เนาะล้านสองล้านผมนี่200-300บางทียังยากพี่200 บาทหลวงปู่ทิม พระดีๆบางที เราเปิด ผมบอกตรงผมเปิดไม่ค่อยมีราคาเปิดไม่เป็นเราไม่รู้ราคาเขาด้วยเนาะบางทีไป search ในเน็ตดู พระเล่นกัน 99999 หมดเลยครับดูเว็บเขาลงไปอย่างนั้น <laughs> บางองค์ก็พระยอดนิยมเลยหลวงพ่อเดิมอย่างเงี้ย500ปิดประมูลที่300 400อะไรไม่รู้แบบนี้ก็มีครับ คือเราก็ ผมก็ยืนของผมแบบนี้ขอให้มีพระเยอะอย่างเดียวครับเก๊แท้ผมไม่เป็นจริงๆครับ ใครดูชอบปิดเลยผมคนตรงนะพี่น้องก็พูดแบบตรงๆครับ รายการนี้เป็นต่อโค้ดด้วยครับเป็นหลวงพ่อเคลือบอุทัยครับ รายการนี้ขอที่300 บาทครับ เป็นรายการที่21นะครับต่อไปเป็น22ครับพี่เนี่ยหลวงพ่อเงินแบบเนี้ย ใครชอบปิดได้เลยพี่เนื้อแบบนี้ครับ คนเราเล่นพระเล่นไม่เหมือนกันนะพี่นะบางคนเล่นอีกอย่างหนึ่งบางคนเขาก็เล่นแบบนี้นะครับ คือบางคนเขาปล่อยได้อย่างเงี้ยสมมุติว่าเขาไปปล่อยได้แพง เขาก็รักแบบนี้ของเขานะ แล้วคนที่ไม่เคยเห็นก็ไม่รู้นะ มุมแต่ละคนมุมไม่เหมือนกันเนาะพี่เนาะ เขาเรียกมุมนะครับรายการนี้500 บาทครับพี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์บีครับมือรองครับ เป็นรายการที่22ครับต่อไป23นะครับพี่ดูวังสำโรงบ้างนะครับ นี่คือออกวัดวังสำโรงครับ2 ซี่กว่าครับพี่ดูเนื้อครับ วังสำโรงพิจิตรนะครับ นี่ครับ รายการนี้ขอที่300 บาทพี่ใครชอบปิดได้เลยครับ เป็นรายการที่23ครับต่อไป24นะครับพระปิดตายันยุ่งครับ หลวงปู่ เอี่ยมหรือเปล่า ปู่เอี่ยมวัดหนังเหรอ พระปิดตานะครับพี่ดูครับ เนื้อจัดเก่าครับ อยู่กับเด็กบางทีเด็ก ถ้าดีๆมันไม่ทะเลาะกันนะไม่เป็นไรนะพี่เนาะแต่มันทะเลาะกันทีไรนะอุ้ยประสาทเสีย ร้องไห้พร้อมกันอย่างเงี้ย รายการนี้เป็นรายการที่24นะครับ เอา400 บาทพอนะ ต่อไปเป็น25เป็น จอบนะครับ นี่คือจอบหลวงเงินจะเป็นจอบห้วยเขนนะครับ ใครดูเป็นบางคานปิดได้เลยนะพี่ห้วยเขนหรือบางคานไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นห้วยเขนนะพี่ ลักษณะนี้ครับก็เป็นสภาพใช้ครับ ใครชอบพี่ปิดได้เลยนะครับก็ ของดีของเก่าครับรายการนี้300 บาทครับ ตามสภาพครับพี่เป็นรายการที่25ครับต่อไป26นะครับ 26มาเป็นสมเด็จโตพรหมรังสีครับรายการนี้ผมบอกเลยว่าเป็นบางขุนพรหมแน่นอนครับ นี่คือพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเนาะพี่เนาะใครชอบเนื้อสวยๆแบบนี้ครับแล้วก็ มีร่องรอยการแยะด้านข้างแบบนี้พี่ปิดได้เลยครับรายการนี้บางขุนพรหมองค์นี้ขอที่400 บาทครับ เป็นรายการที่26นะครับต่อไปเป็น27ครับผม27มาเป็น พี่ดูครับองค์นี้ก็สวยนะครับดูครับพิมพ์ดีเหลือเกินครับ นี่ครับก็รายการนี้ขอที่400 บาทครับองค์ประกอบไม่ครบนะครับก็ ศึกครับ รายการต่อไปครับรายการนี้สวยพี่ดูนะครับดูให้ดีนะครับ องค์นี้สวยมากครับพี่ นี่คือสมเด็จวัดระฆังครับแล้วก็มวลสารเพียบครับดินกำแพงมีนะครับ องค์นี้สวยมากครับ รายการนี้สภาพนี้ผมขอที่700 บาทนะครับใครชอบพระมวลสารเยอะๆแบบนี้นะครับปิดได้เลยพี่ ไม่เสียหลายแน่นอนนะครับบอกก่อนนะครับ ก็ ราคานี้ไปต่อได้ไกลครับ ผมชอบเล่นพระแบบเขาเรียกว่าพระอนาคตนะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆครับ พระเนื้อผงเนื้อดินเนี่ยเล่นกันได้เรื่อยๆนะพี่ไม่มีจบครับก็บางคนบอกดูไม่ดีเลยนะมันไม่ดีตรงไหน ถ้าคนบอกดูไม่ดีผงตัวนี้ไม่มีผงตัวไหนไม่มี ผงแบบนี้ก็เพียบแล้วพี่ดูครับ บางคนเล่นพระเล่นไม่เหมือนกันไงผมบอกแล้วว่า ไม่เหมือนเราชอบเขาไม่ชอบเขาชอบเราไม่ชอบนะครับก็ พิมพ์เป๊ะเลยครับพี่700 บาทครับรายการนี้ครับเป็นรายการที่29ครับ
28
28นะ28 700 บาทต่อไปเป็นพระรอดครับเลี่ยมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ รายการนี้เป็นพระรอดลำพูนองค์สวยครับดูครับ นี่คือเลี่ยมเดิมมานะครับก็เดิมมาแบบนี้ก็เปิดแบบนี้ครับรายการนี้ขอที่400 บาทครับพี่ FC ท่านใดชอบพี่ปิดได้เลยครับอยู่ในกรอบด้วยนะครับสวยแก่งมากเนื้อแก่งเห็นก็รู้นะครับ เป็นรายการที่30ใช่ไหม
29
29ต่อไปเป็นรายการที่ ผงสุพรรณพี่ เผื่อใครไม่ทันองค์แรกนะครับก็ รายการนี้ก็ยังมีครับพี่ รายการนี้ขอที่400 บาทครับผงสุพรรณครับเป็นรายการที่29นะครับ องค์นี้ก็สวย
30
ฮะ
30
30เหรอ ไปติดที่เองบอก29เมื่อกี้ 30นะครับ รายการต่อไปครับ เป็นพระรอดมาสีนี้พี่ดูนะครับ องค์นี้อยู่ในท้ายด้วยนะครับไม้ทันครับพี่เป็นพิมพ์กลางเนาะพี่เนาะ พระรอดพิมพ์กลางองค์นี้องค์สวยครับก็400 บาทเท่ากันครับพี่ดูนะครับนี่คือคราบลานะครับ ขึ้นแบบนี้เลย พระเนี่ยผมบอกเลยว่ามีมิติและดูง่ายแน่นอนครับ พระต้องสู้กล้องนะครับพระดีต้องสู้กล้องเชื่อผมนะครับ คือผมสังเกตมาหลายองค์แล้วผมพระที่ผ่านมือผมเนี่ยตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นองค์แล้วพี่ ผมว่านะ ก็300กว่า EP ลอง3 4เท่าไหร่โน
12
ฮะ
12
12,000แล้วเมื่อก่อนไลฟ์ วันละเกือบ100องค์ทั้งนั้น เนาะ ก็ผ่านมือเยอะครับแต่ว่าดูไม่เป็นเลย <laughs> รายการนี้400 บาท เป็นรายการที่31ต่อไป32ครับพี่วันนี้เป็นเลขมหาเสน่ห์ครับ32นะพี่เนาะนี่คือ หลวงพ่อโตครับพี่ดูนะครับ รอยนิ้วมือมีนะครับแหม นี่คือ ภาพถ่ายหลวงพ่อโตเก่าๆเลยนะครับก็ หลวงพ่อโตวัดโพธิ์ประทับช้างครับพี่ดูนะครับรายการนี้700 บาทครับ นี่คือพระสมัยอยุธยาครับ ของดีของเก่าเลยครับ ไม่มีแล้วนะพี่แบบนี้นะครับยากครับ ดูครับสมัยก่อนเขา สร้าง หลังคาแบบนี้ครับแล้วก็คุมไว้เนาะกันฝนลงนะครับ หลวงพ่อโตวัดโพธิ์ประทับช้างนะพี่เนาะก็700 บาทราคานี้เบามากครับซีเปียไม่ใช่ซีเปียเป็นขาวดำแต่ว่าประหลอดขึ้นทั้งองค์ครับ นี่แบบนี้เขาเรียกประหลอดนะครับพี่ พระดูง่ายครับเป็นรายการที่32ครับก็ EP นี้จบลงครับพี่ขอขอบคุณพี่ FC นะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้พี่ FC นะมีความสุขครับ ทุกวันครับแล้วก็พบกับผมใหม่ในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าครับ ชอบรายการไหน ปิดได้เลยครับพี่ แล้วก็วิธีการนะครับผมแนะนำนะครับพี่เลื่อนไปดูก่อนเลยนะเผื่อไม่ทันครับพี่ เลื่อนดูก่อนเลยนะครับเพราะว่า ผมมีหลากหลายครับพี่ ถ้า ชอบรายการไหนก็ปิดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่ วันนี้หมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ